Hello มาสวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมKaogameG TV กันอีกครั้งนะ วันนี้ก็จะมารีวิวประตูอัตโนมัติเปิดปิดเองแบบนี้นะครับพอเราจะออกบ้านก็ยืนสักพักนะเปิดครับ เขาจะเข้าบ้านนะครับ นี่เลยรอแป๊บหนึ่งมันก็เปิดปิดให้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้คลิปสอนนะครับ ก็ คอมเมนต์กันไว้ใต้ล่างคลิปเยอะๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะฮะ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เป็นอะไรที่ทำยากทีเดียวนะฮะ สวย เราก็จะขอ จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย